ก่าวทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสกุสุโคนามาพบกับสามารถอีกแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาเลาะบึงบึงท่าหลวงนั่นเองแล้วก็จะมาเว่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบึงท่าหลวงให้ฟังว่าเป็นป่าเป็นไปแนวไหนนั่นเองเนาะก็คือบริเวณนี้เราจะอยู่ขอบเขตบริเวณทางเข้าแล้วก็ยู่จุดวงเวียนของบึงท่าหลวงนั่นเองเนาะ และยนนี้เราก,กำลังที่จะขี่รถอ้อมบึงทานหลวงและรักสิบมาเว้าเกี่ยวกับบึงทานหลวงให้ทุกคนได้ฟังว่าเป็นไปเป็นมาแนวใดนะทุกคนว่าสิมีความในเมื่อก่อนว่าสิเป็นแนวใด่นเนาะเราจะมาเริ่มเลยนะทุกคนในเมื่อก่อนก็จะเป็นบึงหนึ่งที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะแต่ในเมื่อก่อนก็จะได้พัฒนาเป็นแบบนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่ เป็นป่าดงเนาะป่าดงแล้วก็มีสัตว์สาวขสิ่งนานาพันธุ์มาอาศัยเป็นที่อาศัยอยู่ในเขตบริเวณนี้เนาะคือเป็นขอบเขตนี้ก็จะเป็นขอบเขตบริเวณน้ำาะกนเนาะ,ะและโดยมีการต่อยุคต่อสมัยกันมาหลากหลายเนาะก็คือมีบุคคลหรือว่ามนุษย์เข้ามาอยู่หลายก็จะเป็นพัฒนามาเรื่อยๆก็จะเป็นทำอิฐก็จะเป็นบอนที่ทำมาหากินเนาะ ประาชนอยู่ในขอบเขตบริเวณนี้และก็เป็นบอนทงไฮทงนาเกิดขึ้นมาอีกในระยะหนึ่งนักคน,นก็คือจะมีแบบบอนที่ศูนย์รวมเนาะแล้วก็รับต่อจากนั้นมาก็จะเป็นศูนย์รวมคือว่าเว้าในทางที่ภาษาสาวานเนาะก็คือว่าเป็นศูนย์รวมน,น้ำน้ำเสียนั่นเองเนาะหรือว่าศูนย์รวมน,น้ำเปื้อนเนาะเป็นภาษาลาเาเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก่าพัฒนาเอาบึงท่านหลวงเนาะคือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งอยู่ในนครหลวงเมงจันทร์เนาะก็คือเป็นแบบนี้นะทุกคนเพิ่นก็จะมาปลูกกกมะพร้าวอย่างหลากหลายใส่แขมบึงเนาะเพื่อจะได้เป็นสถานที่ออกลาลังกายเนาะค่อนายต่างๆเนาะเกี่ยวกับสถานที่นี้ให้มีความสวยสดงดงามขึ้นกว่าเก่าเนาะต่ ในเมื่อก่อนก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและสิง่งล้อมสัตว์นานาพันธุ์อีกอย่างต่างๆเนาะแต่เดี๋ยวนี้เราก็เป็นไปพัฒนาไปเป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะก็มีทางด้านดีแล้วก็ทางด้านลบเนาะเอเาก็คือว่าและทุกคนต้องได้มีการเดินหน้าต่อไปเนาะแล้วก็มาฮอดปี2007นเนาะทุกคนเนาะส0 0 7เจก็จะมีแบบในเมื่อก่อนเฟอรอเจตจะสร้างตึกอยู่ทางด้านหน้าของเราน,นี่เนาะ ก็คือแบบสมัยก่อนกันอย่างบทันมีแบบตึกแบบใหญ่ๆแบบนี้เนาะแล้วก็มาฮอดปีต่อๆกันมาเนาะแล้วก็จะเป็นแบบตามที่หูโซอยู่นี่ทุกคนก็คือจะมีการคุดมีอย่างเจาะพื้นฐานของล่างตอกเสาเค็มอย่างเนาะหลากหลายเลยแล้วก็มาฮอดปี2015าเนาะสิบสองพันสิก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะ แล้วก็ต่อลงไปอีกนอกทุกคนนาะก็คือแบบจะสร้างตึกหลายๆตึกแถวนี้นะทุกคนเนาะแต่นี่ก็จะเป็นครอบเขตบริเวณพัฒนาเศรษฐกิจบูรพาหลวงนั่นเองเนาะก็คือมีตึกหลากหลายเลยกําลังสร้างก็มีสร้างแล้วก็มีเนาะทุกคนเนาะก็คือตึกอันสีสีไข่เนาะสีไข่ก็บเบื้องแดงนี่เนาะเป็นตึกที่เป็นชาวจีนเขาเจ้าจมา สร้างเนาะก็คือสร้างสําเร็จประมาณปี2019นั่นเองเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นปี2 0 2 1ใกล้สีเข้าปี2022แลนะ้วทุกคนแล้วก็ตึกนี่โมงวาม่าแมนตึกอีกอย่างเนาะทุกคนเนาะก็คือเป็นตึกที่เพิ่นกําลังก่อสร้างเนาะแต่เาหาโมทันหูข้อมูลด้วยเนาะตัวนี้เนาะเพิ่นกําลังก่อสร้างเลยตัวนี้เนาะแล้วก็เห่าก็จะมาท้าทุกคนมาเบิง่งขอบเขตบริเวณแถวนี้เนาะ ว่าเปลี่ยนคือว่าอะไรบงท่าลวงนี้เปลี่ยนไปหลายเลยทุกคนจากภาพการสายจากมุมมุมเก่าเนาะภาพเก่าเนาะมาเทียบใส่ภาพใหม่ก็คือว่าภาพเปลี่ยนแปลงไปหลายเลยพอสมควรเนาะตัวนี้โดยบุท่าลวงนี้ก็จะเป็นเป็นจุดหนึน่งที่เป็นจุดที่ที่เรียกว่า,าจากาเทียบใส่ระดับน้ำทะเลก็ถือว่าเป็นจุดต่ำ ตำี่สุดเนะาะตำี่สุดอยู่ในนะครหลวงเวงจันทร์ก็ว่าได้เลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นศูนย์รวมที่เตาโหมน้ำเนาะที่อาศัยกายภาพมาบัดนี่อย่างเนาะศูนย์รวมนะเตาโหมน้ำมาอยู่ในโอเคตบลิเวอนีแต่เฮาพู้ว่ามันชีลึกซ้ำในเนาะเต่ถือว่าตาม,มาที่เลยมันจะลึกพอสมควรเนาะก็คือ,อยู่จุดใจกลางน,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 นั่นก็จะมีบอลเพลินกำลังสร้างเป็นยัง,ยงว่า สร้างเป็นตึกอย่างนั้นะโครงโครงห้างอย่างเนาะอ้อมอยู่ฮะเนาะแต่บุงว่าจุดประสงค์เพิ่นสร้างมาเพื่ออย่างเนาะอยู่ใจกลางเลยตรงนี้เราก็จะมาพึ่งขอบเขตทางนี้นะทุกคนเนาะทางที่น้ําไหลผ่านเข้ามาเนาะตรงนี้ก็จะเป็นขัวเนาะขัวข้ามขัวข้ามน้ําไหลเข้ามาเข้ามาบึงเนาะนี่ก็จะน้ําก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นตอนสวยๆนะทุกคนเนาะตอนสวยประมาณ12โมงเนาะทุกคนก็คือ12โมงปลายน้อยหนึงเนาะจากประมาทถ่ายมาเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นอตอนสวยเลยถือว่าหอด12โมงแลนะ้วเนาะแต่อย่างนี้ก็จะปลประมาณ12โมงปลายนะทุกคนส่วนสำหรับคลิปนี้ผมทก็จะได้อำลาทุกคนไปกนอนลนะทุกคน ถ้าผู้ใดูมากินนี้ก็กดไลค์ like, mm hmm. กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้องใหคลิปต่อไปเนาะก็คือเดี๋ยวนี้บอมาดก,กัมานั่งลองเบิรงเนาะเซลฟี่อย่างต่างต่างเนาะว่าจะมีความสวยสดงดงามซ้ำใด้เลยเนาะถ้าผู้ใดูมาคลิปนี้ก็กดไลค์ก like, ดแชร์ให้เราทุกคนเนาะก็จะได้อำลาทุกคนไป็นก้อนเลยถ้าผิดพลาดข้อมูลประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะหรือว่าคอมเมนต์มาบอกเลยเนาะว่าเปอย่างไ่นเนองเนาะ บ๊ายบาย